สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่วิสาหกิจชุมชน เกษตรกรบ้านนาเวียง มาเบิ่งครับ วิธีการแปรรูปของถั่วลิสง ของกลุ่มบ้าน นี่ครับ กระบวนการทำก็คือ นี่ครับ อันนี้ขวดแบบสมัยใหม่ครับ
ลุงต้องไปดู
อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะ YouTube
ถั่วกระสอบอะค่ะ
อันนี้คั่วแบบ
ดูกระสอบ
ดั้งเดิม
จากคั่วทราย
มันต่างกันในระหว่างขั่วมือกับขั่วเครื่อง
อันนี้มันจะหอมกว่า
หอมกว่า
จ้า
เข้าไปยังคือบ่ขั่วเบิดบัดนี้แบบนี้เบิด
อยากแล้วไว้
มันมาแล้วไว้
มันหน่วยนะคะไม่ทัน
เอาทำไม่ทัน
ออเดอร์มันเยอะ
ขายดีเห็นบ่
ขายดีค่ะ ออเดอร์มันเยอะ
เสียเวลาเจ้าหน้าที่นอนนี่
ประมาณ20ค่ะ15หรือ20 นาทีค่ะแล้วแต่ค่ะ
20 นาที โอ้ย ฟังเสียงแล้วก็เข็ดแข้ว เข็ดแข้วไหมฟังเสียง ขนคิงลุก หลังจากขัวแล้ว อันนี้ขัวแล้วป่ะครับนี่
พอแล้วค่ะ
กำลังขัดเป็นบ่
งาน
นี่ครับกำลังขัด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการบรรจุถุง
กับปอกเป็นเม็ดเนี่ยเป็นเบิ่งนี่คั่วเสร็จแล้ว
เอาปอกให้เบิ่งเนี่ยเม็ดใหญ่ซ้ำใด
ซ้ำบักทั่วเลย
อย่ากวนอย่ากวนเด้อ
บ่ซ้ำบักบ่ซ้ำบักตูมหรอก
นี่ครับ
ให้มันกระตึงดีเด้อ เม็ดเต็มทุกหน่วย อย่ามาทายเอาทุกเถอะ
นี่แหละครับผู้สาวครับพี่น้อง
ไปบอกว่านี่มันจะได้เอาเนี่ย
<laughs> อ่ะนี่ครับ
ไปเบิ่ง
นี่แหละครับ กิจกรรมของกลุ่มแม่บ้าน
คัดหน่วยพอดีมันออก เอาแต่หน่วยดีๆ ตัววันนาเวียงคุณภาพทุกเม็ด
เวลาเพิ่นจะซื้อติดต่อจังไดได้นอนนี่ติดต่อผู้ใด
เอาท่อเขา
มีเบอร์โทรบ่
นี่ค่ะนี่อยู่ทางไหนอยู่ทาง
เบอร์โทรบ่ อ๋อโอเคโอเค อันนี้ขั้นตอนยังนี่
ใช่ค่ะ
คัดบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อไฮ ไฮแปลว่าใส่เนี่ยบ่
จ้า
ไฮ
จุ
อ๋อบรรจุถุงครับ รอแพ็คถุง อันนี้คือ
ซิมค่ะ
ซีลถุง
ซิมค่ะซิมถุงค่ะ
ซีลถุง สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ นี่คือบ่เบิ่งตามขั้นตอนวิธีการเฮ็ดของกลุ่มแม่บ้านนาเวียง ปีหนึ่งขายได้หลายบ่เนาะยอดขายไหมปีนี้
ค่ะ
หลักล้านบ่ นี่ครับที่ขึ้นชื่อลือชา
ปีกายขายได้ล้านสอง
ที่ขายให้ล้านสอง โอ้
ที่นี่เสียล้านห้า เพราะว่าบักทั่วหลาย
นี่ครับที่ขายดีเพราะเป็นหยังนะครับ เพราะว่าคนปลูกเองครับ ปลูกเองขายเองแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเกษตรอินทรีย์ครับปลอดสาร
แปรรูปเอง
แปรรูปเองขายเอง บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าแม่นบ่
ยาฆ่าหญ้า
ปลอดภัย
ถั่วพันธุ์นั่น GMP นั่นน่ะ บ่ได้
เดี๋ยว เบิ่ง จะขีดสองขีดบ่
นะ
สองขีด
ขีด ขีดกว่าขีด
ขีดกว่า ถุงจักบาทก็ตัวนี้ 20 บาทก็เท่ากับขีดละ 100 โอ้ย บ่แม่น แม่นบ่วะ
200 กรัมเดียว
ขีด
ตีไปโลด 200 กรัม
200 กรัม
ประมาณบ่ถึงหรอก
ก็เท่ากับขีดละ 10 บาท
โลละกี่ร้อยค่ะ โลละ 100
อ๋อ โลละ 100
สำหรับขายในห้าง
อ๋อ ขั่วแล้วสรุปแล้วโลละ 100 อ๋อ แล้วบ่ขั่วเด้
50 บาท
50 บาท อ๋อ ได้ไปเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้การมัน ไอ้ที่สำเร็จสำเร็จรูปแล้วครับ ตรงนี้ อันนี้คือบ้านเกิดผมครับ ยโสธรเป็นบ้านเกิด เมืองนอนของกระผมเองครับ ก็เลยอยากนำเสนอครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ถั่วขั่วทรายปลอดสารไปรับประทานครับ นี่ครับ อันนี้ห่อละ 5 บาทมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะ อันนี้กล่องนี่น่าจะประมาณ 50 บาท แม่นบ่ เดี๋ยวเอาไปดูก่อน เอาไปดูให้ตัวอย่างให้พี่น้องชมก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ถั่วตัดครับ ถั่วตัด แล้วก็ถั่วกรอบแก้ว แล้วก็อะไรเดี๋ยว นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่ง จะไปถ่ายพี่น้องได้ชมว่าเวลาแพ็คกิ้งแล้วจะเป็นยังไง สักครู่ครับ สักครู่ครับ นะ มาอธิบายให้ฟังแหน่นี่ ว่ามันคือหยังแน่
อันนี้ห่อละเคิ่งกิโลค่ะ 50 บาท
เดี๋ยว เอาใหม่ เดี๋ยว เอาตัวนี้ เดี๋ยว ขอดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เท่าไหร่นะ
50 บาท
อันนี้ 50 บาทครับ ครึ่งกิโล
450 กรัม
450 กรัม ประมาณครึ่งกิโลครับ
อันนี้ทอดเกลือ
อันนี้ทอดเกลือ
100 กรัมนั่นล่ะ 30 บาท
อันนี้ทอดเกลือครับ ถั่วทอดเกลือเพื่อสุขภาพนะครับ
30 บาท
30 บาท เอา เราตัวนี้เด้
อันนี้เม็ดจักบาทเนาะ โอ้ อันนี้ถุงละ 100 ทอดเหมือนกัน
ถุงละ 100 บาทเหรอ
ใช่
เนี่ยครับ ถั่วทอดเกลือเหมือนกัน ถุงละ 100 แล้วก็
อันนี้ถั่วตัดถุงละ 20
อันนี้ถั่วตัดครับ เนี่ย ถั่วตัด 20 บาท ถั่วตัด 20 บาท แล้วก็อันนี้แหละ
อันนี้ถั่วไส้ 200 กรัม
อันนี้ใช้ 25 บ่ เอ้ย 10
20
ฮะ บ่ นี่ไหม
เอา
เช้าหาเลย
20นั่นแหละ
ขายข้างนอกอะเช้า
แต่ว่า
อ๋อ
นอกจากนั้นมันก็สิมีค่าส่งต่างหากเพิ่นอยู่
อ๋อขายส่ง20 บาทครับ
ธรรมดาเออ 20นี่
ผมคือบ่โทรตอนเย็น
ขายส่ง20 บาท อ่ะนี่ครับ
สมมติว่าลูกค้าส่งมันก็มีค่าส่งอยู่แล้ว
เนี่ยครับ search บางนี้ได้ด้วยครับถั่ว คั่วทรายถั่วดินเวียงทองเนี่ยครับลอง search บ้างครับขึ้นซื้อเลือซ่าครับเกี่ยวกับเกษตรปลอดสารครับตรงนี้ ไปสนใจกะ เบอร์โทรกะเดี๋ยวหาให้ครับว่าเบอร์โทรมีเบอร์อยู่นี่
มันอยู่ในหันอยู่เด้อ
เบอร์โทร อ๋อเบอร์โทรพี่สองเบอร์ครับอยู่นี่ครับนี่09ครับ09555531922ครับ แล้วก็06ครับ1326
ไปมาแล้วเด้
8683ครับ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้
ไปอยู่บ่
ฝากได้ด้วยครับ เกษตร ปลูกเองขายเองครับเกษตรปลอดสาร
เจ้าคือว่า
ถั่วคั่วทรายแบบดั้งเดิม
DAP ค่ะ ได้ใบ
นี่นะครับก็
ประกาศ DAP ค่ะ
ได้ยังก็
DAP
ได้ PAP
GMP GMP วัน
PMP
แปลว่าบอกว่าปลอดภัย
PAP บ่ บักทั่วปลอดภัยค่ะ
ของเฮาชนะยังแน่ก็คือรางวัลไหม
รางวัลน่ะสาบดาบนึงค่ะ
ให้นั่นไปเบิ่งเนี่ย
มันหลายบอบอกเราจำบ่ได้
บ่มุรู้ก็จำบ่ได้มันหลายโพด
บ่ โอเค
โล่อยู่ฟังนั่นค่ะตะวันออก ใต้มือ
อ๋อรางวัลครับนี่ครับรางวัลมากมายครับนี่ ชนะการประกวด ได้รางวัลครับ อันดับ 2ของภาคครับเนี่ยหลากหลายครับ เป็นซื้อด้วยซ่าครับเกี่ยวกับเกษตรปลอดไอ้ทั่วขัวไส้ปลอดสาร เกษตรอินทรีย์ครับ อ่ะโอเคนะครับฝากกันแน่ครับผม อุดหนุนแม่บ้านครับให้มีกิจกรรมมีการมีงานเฮ็ด บ่ต้องไปเมืองหลอกเมืองหลวงครับ ปีหนึ่งก็ขายได้หลายล้านอยู่ ก็ กระจายรายได้ครับเข้าสู่ชนบทเข้าสู่หมู่บ้าน
มันเข้าคุณหมอเข้าคุณ
บ่ต้องไปทำงานในเมืองอยู่บ้านเฮาก็มีอยู่มีกินครับ
แล้วเข้ากับน้องไอ้กันนี่เอง
อยู่กับลูกกับหลานกิจกรรมยามว่างของกลุ่มแม่บ้าน
เดี๋ยวค่ะ เฮ็ดงานอยู่บ้านก็ส่ง
เห็นแล้วบอก
อ่ะ นี่นะครับ
เฮ็ดงานอยู่บ้านก็ส่งลูกตกสูงเลยค่ะ
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามฝากไว้ด้วยครับนี่ครับไปครับ ออกทีวีหลายช่องครับออกทีวีกับหลายช่อง ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
น้าบ่เบิดน้องว่าเบิดพอ